เสียงหมาเห่าดังสนั่นกลางดึกในซอยที่ทุกคนมักมองข้าม หญิงสาวผู้เฝ้าหมาที่ถูกละเลยคนนี้ ไม่ได้เพียงแค่เหนื่อยใจจากความเงียบที่ไม่มีใครสนใจ เธอลุกขึ้นส่องไฟนำทางตามเสียงเห่าอย่างไม่ลังเล กล้องส่องไปยังความมืดที่ต้นเหตุของเสียงเห่าหมา มือโจรชั่วพยายามงัดประตูห้องเพื่อนบ้านด้วยท่าทางลับๆล่อๆ หญิงสาวใจเด็ดไม่ปล่อยผ่าน ช่วยกันเตือนชาวบ้านให้รับรู้เหตุการณ์ทันที เสียงเห่ายังไม่ยอมเงียบนี้ เปลี่ยนความเงียบสงบในตอนกลางคืนให้กลายเป็นเหตุการณ์ที่ช่วยหยุดยั้งโจรร้าย และปกป้องชุมชนไว้ได้ โจรต้องหนีตายไปท่ามกลางแสงไฟและความเข้มแข็งของหญิงผู้ถูกมองข้ามคนนี้ ความกล้าหาญที่คนอื่นไม่เห็น กลับกลายเป็นเกราะป้องกันชุมชนที่กำลังจะถูกคุกคาม ใครจะคิดว่าผู้หญิงในซอยที่ไม่มีใครสนใจ จะกลายเป็นฮีโร่คนนั้นก็คือเธอเอง เสียงหมาคือตัวแทนความระแวดระวัง ที่ช่วยคนทั้งซอยปลอดภัยในค่ำคืนนี้